ครับ กินหยังวะ channel ครับ ได้แนวกินแซ่บมาแล้วครับมื้อนี้ ได้กบน้อยมาครับ ได้กบน้อยมาก็สิต้มป่นนั่นเนาะครับเนาะ ป่นกบน้อยแซ่บๆครับมื้อนี้ กินหยังวะ channel ครับ ต้มไปเปื่อยๆจักหน่อยก่อนครับ ต้มไปเปื่อยๆจั่งสิป่นใส่ลูกโดดแซ่บๆ ป่นกบน้อยครับมื้อนี้ กินหยังวะ channel ครับ ครับผม เรียบร้อยเด้อครับเด้อ ป่นกบน้อย โอ้ สีสันเขาครับ สีสันเขาสุดยอดเลยครับ ใส่ลูกโดดเข้าไปหลายๆ ป่นกบน้อย ยำหมดกระดูกนะครับเนาะ อ่ะ ผักกับเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีต้นหอม ผักชี บักถั่วพู แล้วก็มะระขี้นก หมากแตงนะครับเนาะ หน่อไม้นะครับเนาะ หน่อไม้ แล้วก็ข้าวเหนียว ขาดบ่ได้ครับ ครับพี่น้องครับ มาลุยกันเลยครับมื้อนี้มา ป่นกบน้อยครับ ป่นกบน้อยข้าวเหนียวแซ่บๆนะครับเนาะ ลุยกันเลยครับ กินหยังวะ channel ครับ ครับ สวัสดีครับ กินหยังวะ channel ครับ ครับ ก็กินหยังวะ channel นะครับเนาะ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่าย <laughs> สโลแกนคือเก่านะครับเนาะ ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็พี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับเนาะ ก็ที่หลายผู้หลายคนอยู่นะครับเนาะ ที่เพิ่นเข้ามากดติดตาม แล้วก็เบิ่งวิดีโอ กดไลค์กดหยังให้เนาะครับเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ครับ เมนูมื้อนี้ก็เบื้องต้นก็เอ่ยไปแล้วนะครับเนาะ ป่นกบนะครับเนาะ ป่นกบน้อย แซ่บคือเก่านะครับ อีสานบ้านเฮานะครับเนาะ อ่ะ ลุยกันเลยครับพี่น้อง มา กินป่นกบน้อยนำกันครับ แซ่บๆคือเก่าแล้วครับ อีสานบ้านเฮา ป่นตำ ตำทั้งกระดูกเลยนะครับ มันกบน้อยอะ กบน้อยๆ กบ แซ่บๆพี่น้องครับ เมนูอิสานบ้านเฮานี่แหละครับ ยอด มะระขี้นก ใส่ลูกโดดครับ ป่นน่ะโอ้เผ็ดเผ็ดครับเผ็ดอยู่ เผ็ดเผ็ดแล้วจึงแซ่บเนาะป่นกบ โอ้คักคักพี่น้องคักมามาครับมา บัวผู้ กรอบๆหวานๆ โอ้คักคักพี่น้องคัก ป่นกบก็ต้องเฮ็ดเผ็ดๆจักหน่อยนะครับเนาะ ม่วนเข้าไปครับ นั่นแหละมันสิแซ่บ เกลือมันก็แซ่บครับป๊อเลย ต้ม เปื่อยๆหน่อยครับ กบหน่อย ต้มเปื่อยๆแล้วก็ตำร่วมกันหมดเลยครับ กระดูกก็บ่ได้ทิ่ม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ กบก็ใหญ่บ่ทันนะครับเนาะ ซุมื้อนี้บ้านเฮาผิดฤดูกาลไปหมดแล้ว ตะกี้ก็เดือน 5 เดือน 6 ก็ เดือน 5 ซ่อนฮวกแล้ว เดือน 5 เดือน 6 ซุมื้อนี้เดือน 5 เดือน 6 ฝนยังบ่ตกอยู่เนาะ ข้าวก็ได้หว่านเอานะครับเนาะ กบก็ใหญ่บ่ทันครับ โอ้ คักครับพี่น้องครับ มา มาครับ มา ป่นกบน้อย เข้ากันคักครับ <coughs> ป่นกับหน่อไม้ต้มเข้ากันครับ หอมบัวผักชีครับเข้าไป คักขนาดเลย เดี๋ยวลูกโดดเข้าไป แซ่บๆ พี่น้องครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ป่นกบน้อย ก็ฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะ รับชมวิดีโอใหม่ๆ ต่อเนื่อง ไม่ใช่แนวอยู่แนวกินอิสานบ้านเฮาครับ คักขนาดครับ ช่วงนี้ก็อาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่จักหน่อยครับ แต่ก็สิไล่ตอบคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานส่งหลายจักหน่อยนะครับเนาะ คาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ครับ ฝากพี่ฝากน้องมาคอมเมนต์มาเบิ่งวิดีโอมาหยังกัน เดี๋ยวผมก็สิไล่ตอบนะครับเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ โอ้ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บ ป่นกบน้อยครับ ป่นกบน้อย ครับ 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 กินหยังว่ะ channel ก็คือเก่าแล้วครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ตายง่าย <laughs> แนวใดมันสิแซ่บหามากินแล้วครับพี่น้อง ยามกินบ่ได้มาจ่มนำหลังบ่ได้เลยเนาะ แนวใดสิแซ่บก็หามากินครับ แนวอยู่แนวกินใดสิแซ่บก็หามา ครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ป่นกบน้อย แซ่บๆ ไปเลยครับ สุดยอดเลย เจอลูกโดดเข้าไปอย่างเผ็ดเลย <laughs> ครับ กินหยังว่ะ channel ครับ หวัดดีครับ